ฝากถึงเวทีการประกวดนักร้องลูกทุ่งค่ะ ฟังทางนี้ค่ะ ผู้จัดงานต่างๆนานาทั้งหลาย ถ้าคุณไม่ทราบว่าคณะกรรมการคนไหน มีความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในการไปตัดสินการประกวดให้สอบถามห้องข่าวคนลูกทุ่ง มีคนร้องเรียนมาว่าคณะกรรมการหื่นกาม ถ้าสมมุติว่าเด็กเขาไม่เล่นด้วยเนาะเราก็ต้องรู้ตัวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการประกวดนักร้องลูกทุ่งเขาต้องการมาประกวดเพื่อการโชว์เสียง และถ้าไปเจอคณะกรรมการหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการที่ไม่น่าเคารพ มีวาจาจาบจ้วง มีการพูดจาขอเบอร์ขอไลน์นู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่สุภาพคำต่อคำปากต่อปากสื่อออกไป ถ้าคุณไม่เกรงใจครอบครัวไม่เกรงใจภรรยาลูกเมีย ให้คุณเกรงใจคำว่าลูกทุ่งด้วย เพราะคุณก็คือผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในวงการลูกทุ่ง เมื่อเป็นตัวแทนไปตัดสินการประกวดร้องเพลงที่ไหน กรุณาสำรวม ให้เด็กๆเขาเคารพดีกว่าให้เขาไปนินทาลับหลัง อันนี้ถูกร้องเรียนมามาก ถูกฟ้องมามาก เด็กผู้หญิงหลายคนหลงเชื่อต่างๆนานา แล้วก็บางท่านมีการเรียกเงินด้วยนะ แล้วก็เรียกเงินบางทีก็ไม่เกี่ยวกับการประกวด บางทีก็เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว เออ ต้องมีค่านั่นค่านี่ในการถ้าอยากเป็นนักร้อง เออ อยากอะไรแล้วก็เรียกรับเงิน แบบนี้ก็ดูไม่สวยงามในวงการลูกทุ่ง อะไรดีเราก็ว่าดีเนาะ อะไรไม่ดีเราก็ต้องท้วงติงกัน มาพูดคุยกันนะคะ ยังไงสื่อห้องข่าวคนลูกทุ่งก็ยังจะสนับสนุนลูกทุ่งต่อไป ใครทำดีเราว่าดี บางทีคุณเสียงดีหรือความดังของคุณ มันไม่ได้ช่วยให้คุณจะเป็นที่รักในสังคม หรือคุณไม่ต้องการคนรัก หรือคุณไม่ต้องการแฟนคลับ แล้วแต่นะ